สวัสดีครับเราก็อยู่ในรายการ สัมภาษณ์คนทั้งสองนะฮะที่แฟนคลับพี่ออยนะครับ ที่เป็นคนวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์มาโคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ที่ ได้ยินเสียงคนด้านซ้ายนะฮะ Akira คุงนะฮะก็ จะน่าจะรู้จักดีนะครับ เป็นเจ้าของ channel อะไรครับ
Reverse Gamer TV นะครับ
แล้วคนขวานะครับ
ถ้า
ก็ น่าจะรู้จักดีครับ เป็นเจ้าของ channel อะไรครับ
TWR นะครับผมโอตาคุดิวฮะ
นะครับ
อ่า
ก็เราจะมาสัมภาษณ์
งั้นผมก็ฝาก subscribe ด้วย
นะครับ โอ้พี่จะ present ในนี้เลยเหรอ
present เลยเอ้ยไม่กันไม่ดัง
คิ
เออ
ดว่ามันจะมีคนดูเหรอ
ถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่ดู โอเค
<laughs>
<laughs>
เออขอฝากด้วยเหมือนกันนะ
ครับเดี๋ยวจะลงไว้ใน
อ่าพี่
description ให้แล้วกันพี่
ครับ
อ่า
ก็นะครับ ก็ผมจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของทั้งสองท่านนะฮะว่าท่าน ทำไมถึงท่านทำคลิปลงมาล่ะครับ
กูล็อก <laughs> ล้อเล่นนะครับผม ที่ผมทำนะครับผมก็รู้สึกหมั่นไส้ไอ้มาโคตั้งแต่channel เก่าของแม่งแล้วนะครับ คนไปบอกเฮ้ยไอ้สัตว์เบ มึงอะกาก
โหนะครับ
นะครับ
นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ
อย่างนี้เลยครับ
ที่คนทั้งโลกเกลียดเขานะฮะ เราต้อง
ให้เกียรติ
นะครับ แล้วก็คนต่อไปนะครับ ท่านแวนนะฮะเอ้ยคุณดิวนะฮะ
ท่านแมน
พูดผิด ครับพี่เวเอ้ย พี่ดิว
นะครับ ทนไม่ไหวอะนะก็ มันด่าคนหนึ่งเขาไปทั่วแล้วตัวเองก็ อย่างนั้นอ่ะไปด่าเขาแล้วทำได้อย่างเขาไหมล่ะ
โอ้โหนี่เป็น คำคอมเมนต์นะครับที่สุดยอดมากนะครับ แล้วคุณรู้สึกไงที่ทำคลิปนี้มาแล้วมีคนเข้ามาดูเยอะครับ รู้สึกไงครับ
รู้สึกดีรู้สึกโคตรดีใจเลยครับผมโอ้โห
โคตรล็อกเลยนะ
อย่างล็อกอะครับ
แม่งโคตรล็อกใส่หัว
ที่แบบโอ้โหมีคน ตอนนี้ครับคนที่ผมดูนะครับตอนนี้รู้สึกว่า จะมีคนกดไลค์มากกว่า200แล้วนะครับและ dislike แค่9เองคุณดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าคนที่รักพี่ออยมันมีมากแค่ไหน
แฟนคลับครับ
นะครับ
แฟนคลับครับต้องเข้าใจนะครับว่า แบ็คเขาเยอะครับ
<laughs>
ต้องเข้าใจนะครับแบ็คเขาเยอะครับ
อ๋องั้นผมขอฝากอะไรนิดนึงได้ไหมครับผม
ฝากอะไรครับ
ฝากถึงไอ้แฟนคลับไอ้มาโคนะครับมึงอย่ามาปากดีไอ้สัตว์ไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะตาย่
แฟนคลับคนนั้นชื ออะไรนะครับ
นี่ครับหลองเห่าแคปลูปิเตอร์นะครับเอ้ยผมอ่านไม่ออกอะชื่อมันควายเกินนะครับผม
นะครับ ก็ อยู่ใน description เหมือนกันนะครับ แต่จะ
อันนี้ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะครับ เพราะอันนี้ผมอ่านในโปรแกรมแฟบนะพี่
อืม เดี๋ยวเหลือให้คุณดิวพูดอะไรบ้างนะกันนะครับผม
นะครับคุณดิวพูดบ้างนะครับ ท่านดิวนะ
อืมอืม
คุณรู้สึกไงกับที่มีแฟนคลับเข้ามาดูเยอะๆครับ
คือ รู้สึกเยี่ยมบิดไปเลยนะ
นะครับ เยี่ยมยังไงครับเยี่ยมปิดไปครับ
ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเยี่ยมแล้วก็ไปอะ
วัดมาส
โอเคครับแล้วก็คุณรู้สึกยังไงพวกไอ้เฮียมาโคครับเอ้ยท่านมาโคครับ
อ๋อ
ต้องเรียกว่าคุณครับ
ท่านมาโอ้โห
พูดผิดต้องเรียกว่าคุณมาโคครับ
อ่าครับ
ขอให้แม่งไก่ละไปทุกตัว
นะครับ
อ๋องั้นผมก็ขอให้แม่มันไม่มีโลงศพตลอดไปนะครับผม
ทำไมอะครับทำไมเขาไม่มีโลงศพครับ
นั่นเพราะว่าพวกกูไม่ให้ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีตังค์ซื้ออย่างเดียวเว้ยพวกกูไม่ให้อยู่ด้วยอีกอย่างหนึ่ง
ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs>
วัดยังไม่ให้อยู่อ่ะไอ้มาโคเข้าวัดทีนึงอ่ะไฟไหม้อ่ะจริง
เฮ้ยพี่วัดไม่ได้ไฟไหม้ตัวร้อน ตัวร้อนตัวร้อน
ๆ <laughs> เออ เออใช่ไฟเอ้ยเออนั่นแหละตัวร้อน
อยู่ขาก็สูงขึ้นพี่อยู่ตัวสูงขึ้นแหละ
เอ้ยแล้วเออไอ้เหี้ย
ปากทะลุเข็ม มือใหญ่เท่าใบลาน
ลิ้นยาวอีกอ่ะ
นั่นมันเปรต
ลืม
นั่นมันเปรตใช่ไหม
ใช่
แล้วถือบล็อก
ไอ้มาโคนะครับ
ถือบล็อกถือบล็อกดินนะถือบล็อกดิน เอนเดอร์แมน
เออ อ๋อขอฝากอะไรนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหมครับผม
ได้ครับ
ถ้าพี่เอคอร์ดูคลิปนี้อยู่นะครับผม พี่เอคอร์เนี่ย on Skype เก่าหรือ Skype ใหม่อะครับคือไม่เห็นพี่เอคอร์เขา on เลยสักวันนะครับผม
อ่าครับแล้วจะ
อยากจะฝากแค่นี้นะครับ
แล้วคุณดิวจะฝากอะไรไหมครับ
ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะฮะบ๊ายบาย
<laughs> เออผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันครับแบบใครดูแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดเม้นต์กด
โอ้โห
sub แต่เม้นต์อย่ากวนตีนนะครับผม
นะครับก็ขอเม้น
อ่า กูได้หมดฮะ
ได้ดีนะครับก็ไม่ขอเม้นแบบกินเกรียนอะไรอ่ะ มึงไปด่าเขาทำไมไม่ใช่นะครับก็จะบอกเรื่องคำเดียวนะครับ มึงทำคลิปนี้ขึ้นมาทำไมเรื่องของกูครับ